แต่ผมมีโต๊ะคราฟไหมถามผมหน่อย
เอ้ย
เออเราต้องแปลไม้นี่เป็นก่อนดิทำยังไงยังไม่รู้เลยอะ
อะไรครับเหรอ
เออเร็ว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  ไปไม่เป็นว่ะ
อะไร
คนนอกก็เย็นทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะ แต่เมื่อเราผมผมกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยพี่ คุณคุณห้ามคุณคุณอย่าไปตรงนั้น แล้วคุณไปผมตายอ่ะ คุณไม่ไม่ออกในนี้แล้วคุณวางบล็อกคุณเชื่อผมคุณจะรอดคุณจะไม่หนาวตาย คุณตีใครอ่ะใครตีใคร
มันอ๋อมันเดินรู้ปะไอ้นั่นอะอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เบอร์รี่อะต้นเบอร์รี่อะ
เบ อ๋อ ใครโดนต้นบดีทีมอ่ะ
ไอ้ผีอะไร
เฮ้ยแล้วผมทำไมผมได้สงอคงมา
ก็ดีแล้ว
เดี๋ยวทำไมวะ อะไรอ่ะสงอคง มันขึ้นขีดแดงแล้วนะคุณช่วยอ่านลงดูดิ
เออ
มันมันทำได้วะ
อะไรวะ
ช่วยอ่านมาเนี่ยไปไปไปคุณลองดูดิ ดิบดูดิบอยู่
คุณ น้ำคุณได้รสบ้างไหม
รถอะไรอ่ะ
น้ำ
ไม่รถไม่ขนาดเลย
ไม่ไม่รสนะ
แล้วว่ารถอะไรเย็นมากเลยแหละเราว่าอากาศร้อนน่าจะหิวน้ำเพราะอากาศร้อนแหละมั้ง เช้าอย่างวะเนี่ย เริ่มเอาเอารู้มาบ้านเลย
อืม
เฮ้ยเริ่มเช้าแล้ว
ไม่เป็นไร
มานี่ถังบ้านเลยนะเพื่อน
คุณแทะไม้เหรอ
ปิดเลยอัดหน้าเลย ขุดขุดดิขุดดิ โอ้โห ข้างนอกยังเย็นอยู่เลยอ่ะ เป็นได้ไงวะเนี่ย
คุณเอาไอ้ดาบไปมาดิ
เฮ้ยอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามายังเย็นอยู่เลยอ่ะ นี่ยังเช้าเมื่อไหร่เนี่ยอย่ามันร้อนเยอะมันเย็นเกิน เย็นเกินไป อะไรเนี่ยผมเคยผมเท เฮ้ย ไปดิ อืมเฮ้ยอีผีเข้าซอมบี้เลยว่ะ เก่งเกิน เอ่อ อืมมันตัดไม้อย่างเดียวเหรอ หรือว่า
ไม่ตกนะ
อื มใครมาตีผมวะ
นะ ไม่นะ
อืม ใช้หัวปัญญา ของผม ดูแล้วว่ามันจะค้ามยังไงเออชึบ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  อืมอืมอืม ยากเกินมันยากเกิน ทำผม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 ว่าผมต้องไป ว่าผมเออ ผมทำไอ้ไม่ได้ ปกติอันนี้เนี่ยผมรู้มันหาจากไหนนะ แต่ว่าผมหาไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีนะครับอืมผมผมลองดูแล้ว
เพราะว่าเราต้องจบคลิปกันแล้วล่ะ
ใช่ดูสิเราติดแงกตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกเอาล่ะ
เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปหาข้อมูลอีกแล้วนะเฮ้ยช่วยครั้งนี้เราเราฉลาดขึ้นเยอะเลยว่ะแต่คุณอ่ะฉลาดน้อยนิดหน่อยเอาคุณไม่ได้ช่วยผม
ง่วงอ่ะมันง่วงมันง่วงไม่มีแรงแล้ว
หาข้อมูลเลย อ๋อ
ขอไปดีด อี พี หน้านะไปดีด
ดีดอได้ได้ได้ครับได้ครับได้ผม
อีพี หน้า
แต่คุณหิวอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเคคลิปหน้านี่
โอ้ยเย็นว่ะ
คุณก็วางบล็อกดิเย็นนี่
ต้องมาขุดวะ
แล้วผมขุดนี่คุณมาตรงนี้ เออเย็นก็ตรงนี้
โอ้ย
หายเย็นยัง
มันเซฟได้ไหมวะ
ไม่รู้อ่ะแต่คุณจะตายไหมผมไม่รู้เหมือนกันแหละที่รู้ก็คือคุณหนาวตายได้นะ ดีที่ผมอยู่นี่นานหน่อยแต่คุณจะตากแอกนานตากอากาศนานหน่อยนะเนี่ยดูทรง
เอาละเราจะเจอกันถูกตายแล้ว
เอาเรานะผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปหาเอ่อวิธีการแปลไม้แล้วก็ครับเอ่อ ตัวคราฟนะเรียกว่า ถึงแม้คลิปหน้าอาจจะไม่มีเอ่อเอ่ออะไรมากมายใหญ่โตแต่ว่าการคราฟตัวคราฟคืออะไรที่ใหญ่มากเลยสำหรับผมตอนนี้
อะไรวะมาเกิดใต้น้ำ อะไร วะมาเกิดใต้น้ำ
ผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามแหละเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งผมต้องขอไปก่อนนะครับ
เกิด
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งนะก็ขอไปก่อนนะครับทุกคนนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายฮู
บายไอ้ตัว
้